ที่ดินเราเข้าไปในซอยนี้นะครับ เนี่ยตรงเข้าไปนะครับ อาจจะอยู่ใกล้ๆกับเพื่อนบ้านหลังสุดท้ายฝั่งนู้นนะครับ โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ ผมกรจาก UDOMWATTANANON นะครับ วันนี้จะมาเสนอที่ดินเนื้อที่ 3 ไร่นะครับ สวนยูคา นี่ครับ จากหลักนี้นะครับ เนี่ยเป็นสวนยูคาทั้งหมดเลยครับ นี่ครับ อันนี้ทางสาธารณประโยชน์นะครับ ตำบลวังตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เนื้อที่ 3 ไร่ ราคา 500,000 บาทนะครับ ที่ดินเราตรงเข้าไปซอยนี้นะครับ นี่ครับ ที่เป็นสวนยูคานะครับ เนี่ย มีเพื่อนบ้านนะครับ ไฟฟ้าก็อยู่ใกล้ๆน้ำประปาก็มีนะครับ นี้ก็ไปออกถนนลาดยางนะครับ นี่ครับ พอเราลงจากถนนคอนกรีตมาก็จะเป็นทางลักษณะแบบนี้นะครับ มีเพื่อนบ้านสองฝั่งนะครับ แล้วก็มีเสาไฟฟ้าเข้าไปนะครับ